หลายท่านหลายคนคงจะได้ยินข่าวเรื่องนี้ผ่านหูอยู่นะครับ เกี่ยวกับเรือ Ever Given นะครับที่ไปติดคลองสุเอซที่ประเทศอียิปต์นะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าคลองสุเอซอยู่ที่ไหนนะครับทำไมเรือขนส่งสินค้าขนาดใหญ่ถึงต้องไปติดกันนะครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dannicha นะครับและนี่คือ Dannicha Update นะครับก่อนที่เราจะไปรับชมข้อมูลนะครับฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่อง Dannicha ด้วยนะครับ
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าคลองสุเอซนี่คืออะไรเป็นมายังไงที่เป็นข่าวโด่งดังในตอนนี้นะครับ ก็คือคลองสุเอซเนี่ยเป็นคลองที่มนุษย์ขุดขึ้นในประเทศอียิปต์ครับเชื่อมระหว่างท่าเรือซาอิดฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนและทะเลสุเอซนะครับ และเมืองสุเอซบนฝั่งทะเลแดงมีความยาวทั้งสิ้นหนึ่งร้อยเก้าสิบสามกิโลเมตร ความกว้างนะครับ สามร้อย ถึง สามร้อยห้าสิบ เมตร และมีความลึกประมาณ สิบเก้าจุดห้า ถึง ยี่สิบจุดหนึ่ง เมตร สามารถรับรองเรือยาว ห้าร้อย เมตร กว้าง เจ็ดสิบ เมตร ได้สบาย คลองไม่มีประตูกันน้ำครับ เพราะทะเลทั้งสองแห่งมีระดับเดียวกัน ไม่เหมือนคลองปานามาคลองสุเอซเนี่ยเริ่มสร้างขึ้นในเดือนเมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วเสร็จในเดือนพฤศจิกายน ปี หนึ่งแปดหกเก้า ก็ใช้เวลาถึง สิบ ปีเลยทีเดียวครับ เป็นตัวเชื่อมสำคัญในการค้าระดับโลกเนื่องจากเป็นเส้นทางลัดระหว่างยุโรปและเอเชีย โดยไม่ต้องไปอ้อมแหลมกู๊ดโฮปในทวีปแอฟริกา ในแต่ละปีเนี่ยจะมีเรือผ่านคลองนี้นะครับ เฉลี่ยถึง สองหมื่นห้าพัน ลำต่อปี ในจำนวนดังกล่าวเป็นเรือขนส่งสินค้าราวร้อยละ ห้าสิบแปด คิดเป็นปริมาณการขนส่งสินค้าสูงถึง หกร้อยหกสิบห้า ล้านตัน หรือราวร้อยละ สิบสี่ ของปริมาณการค้าทั้งหมดของโลกนะครับ การเดินเรือตั้งแต่ต้นคลองจนถึงจุดสิ้นสุดคลองนะครับ ใช้เวลาประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบหก ชั่วโมงครับ ปัจจุบันนะครับ กรรมสิทธิ์เหนือคลองสุเอซเนี่ยเป็นของประเทศอียิปต์ครับ การเดินเรือในคลองสุเอซเนี่ยจึงเป็นการเดินเรือเพียงทางเดียว ดังนั้นนะครับ เรือที่จะผ่านคลองสุเอซเนี่ยจึงต้องเดินเรือเป็นขบวน ในช่วงเวลาที่กำหนด ซึ่งมี สาม ขบวนต่อวันนะครับ ประกอบด้วยการเดินเรือขึ้นเหนือจากท่าเรือสุเอซไปยังท่าเรือซาอิดหนึ่งขบวน ใช้เวลาประมาณ สิบเอ็ด ชั่วโมงและการเดินเรือลงใต้จากท่าเรือซาอิดเนี่ยใช้เวลาประมาณ สิบหก ชั่วโมงนะครับ ปัจจุบันคลองสุเอซเป็นคลองที่มีการขนส่งสินค้ามากที่สุดในโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นเส้นทางขนส่งสินค้าน้ำมันที่สำคัญของโลก เนื่องจากเป็นเส้นทางหลักที่ประเทศผู้ผลิตน้ำมันในแถบตะวันออกกลางใช้ขนส่งน้ำมันไปยังภูมิภาคอื่นๆ โดยเฉพาะทวีปยุโรปและสหรัฐอเมริกา ทั้งนี้นะครับเรือบรรทุกน้ำมันที่เดินทางผ่านคลองสุเอซเนี่ยมีสัดส่วนราวร้อยละ ยี่สิบสอง ของจำนวนทั้งหมดเลยทีเดียว เดี๋ยวคราวนี้เรามาดูเจ้า Ever Given บ้างนะครับว่าเรือคอนเทนเนอร์ลำนี้ยาวตั้ง สี่ร้อย เมตร ก็สนามฟุตบอลมาต่อกัน สี่ สนามนะครับ กว้าง ห้าสิบเก้า เมตร แล้วก็น้ำหนักที่บรรทุกสินค้านะครับได้ถึง สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดสิบเก้า ตัน เรือที่จะเข้าคลองสุเอซเนี่ยต้องใช้บริการเจ้าพนักงานนำร่องครับ เพราะต้องใช้พนักงานที่มีประสบการณ์ในการเดินเรือพอสมควร กัปตันของเรือเนี่ยจะนำเรือผ่านคลองสุเอซไม่ได้ ดูจากช่วงคลองที่เรือติดตื้นนะครับ กว้างประมาณ สองร้อยห้าสิบ เมตร นั่นก็หมายความว่าเจ้า Ever Given เนี่ยจะมีระยะจากกราบเรือเนี่ยไปถึงแค่ฝั่งละ เก้าสิบ เมตรเองนะครับ ถ้านับจากขนาดมหึมาของมันก็เป็นระยะแค่นิดเดียวเอง จึงไม่ต้องสงสัยเลยว่าพอเรือเสียอาการเนี่ยทำให้หัวเรือหันไปติดตื้นด้วยความยาว สี่ร้อย เมตร มันจึงปิดคลองได้สนิททีเดียว จากข่าวนะครับบ้างก็บอกว่าโดนลมแรงจากทัศนวิสัยมองไม่เห็น พอลมแรง เรือคอนเทนเนอร์ที่บรรทุกตู้ full load นะครับ คือสูงขนาดนั้นต้องรับลมเต็มๆ และคลองสุเอซนะครับ ก็เป็นอัมพาตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและเหตุการณ์นี้นะครับเป็นเหตุการณ์ที่สำคัญเหตุการณ์หนึ่งนะครับ ที่เราต้องเรียนรู้ไว้เป็นเหตุการณ์สำคัญของโลกนะครับ นึกถึงว่าถ้าเป็นคลองไทยบ้างนะครับ ที่เรามีโครงการว่าจะขุดทางภาคใต้นะครับ ป่านนี้คงคิดหนักกันแล้วครับ ถ้าเจอ case study แบบนี้นะครับ ก็สุดท้ายของคลิปนี้นะครับ ทุกท่านคงจะได้รู้จักกับคลองสุเอซมากขึ้นนะครับ ว่าอยู่ที่ประเทศไหน ซึ่งเป็นการเชื่อมระหว่างทวีปยุโรปกับทวีปเอเชียนะครับ นั่นก็คือทะเลเมดิเตอร์เรเนียน แล้วก็ทะเลแดงนะครับ หรือ Red Sea ก็ข้อมูลทั้งหมดนี้ขอบคุณที่มาจาก ซี เอ็น เอ็น และ บี บี ซี News ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ ถ้าท่านชอบคลิปแนวนี้นะครับ สามารถคอมเมนต์แนะนำคลิปวิดีโอได้นะครับ ผมก็จะหาข้อมูลต่างๆ มาทำเป็นคลิปวิดีโอให้ทุกท่านได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่อง Dannicha ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ